ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักนะครับ วันนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย ตอนนี้ตีสาม ตีสามกว่านะครับ โอ้ย ขึ้นตรงไหน ตอนนี้ตีสามกว่า แล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วมันจะขึ้นตรงไหนเนี่ย อยู่เลนนี้เลยล่ะ ก็ ตอนนี้ตีสาม ตีสาม 24นะครับ ก็เผอิญจริงๆวันนี้มันจะเป็นวันเสาร์นะครับ ก่อนจะหยุดสงกรานต์เนาะงานมันก็จะค่อนข้างเยอะ ผมก็มีงานประจำรับตู้ฝากไว้แล้ว แต่ทีนี้ ทางเสี่ยอานนท์เขาบอกว่าเขาไม่ทันนะครับ เขาว่าเขาไม่ทันนะให้ไปช่วยวิ่งหน่อยนะครับผมก็เลย ไปเอาตู้บนหางเนี่ยตู้เอเวอร์กรีนนะครับที่ลานตู้ฝาก ที่เสี่ยอานนท์เขาฝากไว้นะครับไปบรรจุที่สามพรานนะครับแล้วก็คืนที่ลาดกระบังนะครับ เสร็จภารกิจของเสี่ยอานนท์แล้วเราถึงจะไปงานประจำเรานะงานประจำเรา ก็ลูกค้านัดบ่ายอยู่แล้วดูที่เราจะติดขัดอะไรไหมนะครับแล้วก็ เรายังไม่เคยไปงานเสี่ยอานนท์ที่ บรรจุที่สามพรานเนาะแกบอกว่าให้ไปยังไงก็ให้ถึงที่โน่นตี 5อย่าให้เลยนะครับเพราะว่าโรงงานให้เข้าไปตี 5ให้ไปนอนรอตรงหน้าแต่ช่างแล้วก็บอกว่า เหมือนว่ามันจะมีหลายคันนะอยากให้ผมเข้าไปก่อนนะเพราะว่า ผมมีงานต่อนะครับแล้วก็ตู้ใบนี้จริงๆมันก็ด่วนด้วยนะ เดี๋ยวมาดู รู้สึกจะด่วน ตอนแรกด่วนเที่ยงนะครับแล้วเขาเปลี่ยนเวลา ให้ด่วนได้ถึง3 ทุ่มมั้ง เลทเวลาให้ต่อเวลาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะเจอปัญหาอะไรไหมนะครับกับงานใหม่ที่เรายังไม่เคยไปนะครับ พี่อานนท์เขาบอกว่าสามพรานเนาะเป็นโรงงานแป้งนะเดี๋ยวไปรับชมกันเลย ขึ้นทางด่วนไปนะครับ ไม่มีรถจักรคันเลยเงียบกริบเลยนะครับ ทางด่วนโล่งเลย เลาะซ้ายสุดลงสาทรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ซ้ายผ่านตลอด เข้าไปทางเจริญกรุง แล้วก็ขึ้นสะพาน สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ หรือสะพานสาทรนั่นเลยนะครับ ข้ามไปฝั่งธน สะพานสาทรมานะครับ ก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพาน อีกทีหนึ่งแล้วต้องจะต้องไปลงตรง เพชรเกษมนะครับ ลง เพชรเกษมบางแคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซ้ายมือเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็ข้างล่างซ้ายมือข้างล่างก็จะเป็นเดอะมอลล์ ท่าพระนะครับ ผ่านเดอะมอลล์ท่าพระ แล้วก็ ต่อไปราชพฤกษ์นิดหน่อย ผมก็ลงที่เพชรเกษมนะครับ ตั้งใจลงที่เพชรเกษม เขียนว่าบางแควงเวียนใหญ่นะครับ แล้วก็ลงไปทางบางแคก็จะเป็นถนนเพชรเกษม ถ้าเบี่ยงขวาก็ไปวงเวียนใหญ่ เราจะต้องวิ่งผ่านเดอะมอลล์บางแคไปนะครับ ตอนนี้เป็นถนนเพชรเกษมแล้วนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนแล้วตรงอย่างเดียวนะครับ จนถึงสามพรานนะครับ เพชรเกษมมันก็จะผ่านบางแค ผ่านกาญจนาผ่านบางแค ผ่านพุทธมณฑลสาย1สาย2สาย3สาย4สาย5นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ้อมน้อย มาในซอยวัดเทียนดัดนะครับ เขตสามพรานแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยวัดเทียนดัด ถึงแล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆเขาจอดรอที่นี่เขาให้เข้าตี 5เนาะอีกไม่กี่นาทีนะ เลยเดินไปแลกบัตรก่อน รอช่างรถนะครับ ตื่นเช้ามาก็เขาให้เอารถช่างนะครับ 7 โมง แต่ช่างอย่างแคบเลยเนาะ ก็แลกเอกสารค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ก็ ต้องใช้ใบ ที่ยืนยันว่าฉีดวัคซีนมาแล้ว แล้วก็ต้องมีใบตรวจโควิดทุก 7 วันนะครับ ถึงจะทำใบผ่านเข้าโรงงานได้แล้วก็กรอกรายละเอียด อะไรประมาณนี้ น่าจะอดข้าวนะครับ ว่า ไม่เห็นข้างในอ่ะลึกมากอ่ะเกือบกิโลอ่ะเข้ามา ถอยเพิ่มไปอีกหน่อย ขับเข้ามาเมื่อคืนตรงตาช่างก็ 400-500 เมตรแล้วก็ถอยเข้ามาอีกว่าจะเดินไปหาข้าวกินน่าจะหน้าโรงงานน่าจะต้องอดเดี๋ยวค่อยกิน แต่ว่าเราซื้อกาแฟมาอยู่ เบอร์ดี้ ที่หนึ่งในใจคุณ เดี๋ยวเดินหน้ามาเลย มาชิดขวา นี่นะ เนี่ย กว่าจะได้ที่นะครับ โยกตั้งหลายรอบ แต่ว่ามา ได้คิวแรกนะครับผมมาถึง ยังไม่ตี 5เลย มาจอดรอหน้าโรงงานก็ได้คิวแรกนะครับ ก็ ตอนนี้ก็11 โมงเนาะ นี่เขามารอคิว บรรจุค่อนข้างช้าเนาะบรรจุค่อนข้างช้าเพราะว่าเขาใช้แรงงานคนเรียงเป็นกระสอบนะครับของเราก็ มีงานต่อ เรียบร้อยเลยตรงเนี้ยมันเป็นที่ช่างรถแล้วก็ที่รถเขากลับกันนะแคบมากเลยนะตรงนี้ ทุกคันเลยนะ เขาต้องม้วนตรงเนี้ยในอีกคันหนึ่งจอดอยู่นี่นะอันนี้คัน รถเสียอานนท์นะครับ นี่ แต่ช่างก็แคบแคบ ขึ้นตรงๆนะครับไม่งั้นก็ขอบล้อหายหมดอะ ถ้าขึ้นไม่ตรงอะ ถ้าไม่ใช่คิวแรกนะผมว่าต่อ <laughs> งานไม่ได้นะเขาบรรจุใช้เวลานานมากนะครับ ของก็ เป็นแป้งเป็น กระสอบนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตาช่างรถพี่ผ้าใบเนาะ ของเราช่างข้างในนะเขาแยกกันโอ้มีตู้เยอะเหมือนนะ ตู้มาบรรจุเยอะเหมือนกันนะ อ๋อไลน์แมน เอาสั่งเข่าก็ได้นี่ว่าผมไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็น10 ล้อลากตู้นะครับ หลายคนให้ผมรีวิวอยู่ โอ้อีซูซุ นี่ก็เหลือเลขบัตรด่านสุดท้าย เป็นตู้เอเวอร์กรีนเนาะไม่รู้ผมบอกยังตู้เอเวอร์กรีน เสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับหาข้าวกินแล้วก็เติมน้ำมัน <laughs> เข้ามาทางไหนออกทางเดิมแล้วกันนะครับ ของตู้ใบนี้ของพี่อภิญญาทรัพย์หรือพี่อนนท์นะครับของเขาเนี่ยจริงๆอ่ะ ตู้มันต้องบรรจุเมื่อวานแล้วรถเขาเสียนะครับแล้วก็เมื่อวาน ให้ผมช่วยหารถ ผมพยายามหาแล้ว มันจะหยุดสงกรานต์นะงานมันเยอะนะครับทุกคนมีงานหมดเลยผมรับตู้ฝากไว้อยู่แล้ววันนี้ผมก็เลย อ่ะพี่เดี๋ยววันนี้เลื่อนมาบรรจุวันนี้ได้ไหมเขาเลื่อนมาบรรจุวันนี้ให้แล้วเดี๋ยวผมรีบมาให้ก็เลยมานะเมื่อคืนเนี่ย ลงตู้เสร็จที่ท่าปูนก็ ตี 1มั้งวิ่งเข้าบ้านไปตี 2 ตี 2มาถึงเนี่ยตี 4กว่านะครับ ก็คือนอนตอนเช้า นอนหลังจากตี 5รถเข้าไปแล้วก็นอนตื่น7 โมงเช้านะครับ ก็นอนน้อยได้นอนน้อย นี่ก็จะเป็นทางออกนะครับ ทางที่เราเข้ามาเมื่อคืนเหมือนรถไม่เยอะเนาะตอนออกเอ๊ะ เราหิวข้าวนะ จอดได้เพราะ หิวข้าวนะ อ๋อ พอจอดได้อยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวจอดก่อนหิวมากนะ ไปไหนต่อไม่ได้แล้วผมอะถ้าไม่ได้กินข้าวเดี๋ยว นี่เป็นข้าวแกงถุง ได้หมดนะตอนนี้ถ้ามันจอดได้แถวนี้จอดได้ อันนี้ก็จะเป็นถ้าตามที่พี่เขาบอกก็จะเป็นเขตของสามพรานนะครับเลยอ้อมน้อยอ้อมใหญ่มาอะไรนั่นแหละ นะ สามพราน เมื่อคืนก็เลี้ยวเข้ามา ตรงเลี้ยวลืมถ่ายด้วย ก็แต่ว่าร้านค้าเยอะ อ่ะ หาข้าวก่อน ตรงนี้ละมั้งโอ้ เดี๋ยวอีก ไม่มีแบบจานด่วนเลยจานด่วนก็น่าจะเป็นพวกข้าวมันไก่ อะไรพวกเนี้ย ข้าวราดแกง จานด่วน ข้าวหนึ่ง โจ๊กโอ้อันนี้ก็ได้นะ จอดไม่ได้ โจ๊ก ขายของเยอะมากนะครับ ซอยนี้ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเพราะว่าผมจำไม่ได้ ไม่คุ้นเลยนะครับ น่าจะไม่เคยมาหรอก จะมาครั้งแรกนะ สามพราน สามพรานก็น่าจะเป็นย่านนครปฐมเนาะ แล้วก็จะเป็นทางออกไปสู่ถนนเพชรเกษมนะครับข้างหน้าเราก็จะเป็น ถนนเพชรเกษม จังหวะนี้น่าจะเลี้ยวขวาได้เลยนะ ถ้าจอดไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปจอดถนนใหญ่ข้างนอกแล้ว จอดปั๊มเติมน้ำมัน นี่ปั๊มเล็ก เข้าไปเดี๋ยวลำบากเขาไปเติมปั๊มใหญ่ข้างนอก เมื่อคืนรอเขาโอนตังมาให้นะครับก็เลยไม่ได้เติมปกติผมจะเติมรถเปล่ารถหนักไม่ค่อยอยากเติม มันไม่มีตังค์โอ้รถไฟฟ้า วิ่งเยอะก็หมุนเงินไม่ทันนะครับ วิ่งน้อยก็มีผลกระทบกับรอบเดือนต่อไปถัดไป เอาวิ่งเยอะไว้ก่อน หิวข้าวนะครับเห็นร้านข้าวพอดี กินข้าวก่อน โอ้ยใส่พริกเยอะไปนิดนึงครับเผ็ด เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันเนี่ยครับ ราคา 29.99 วิ่งกาญจนาไปนะทาง พี่อานนท์บอกว่าตู้เปลี่ยนที่คืนนะตอนแรกว่าคืนลาดกระบัง ICB ประตู3ตอนนี้ให้ไปคืน SCT บางบ่อนะ ก็เปลี่ยนเส้นทางเดี๋ยววิ่งกาญจนา วงแหวนบางพลีสุขสวัสดิ์ลง เต็มที่เลยน่าจะต้องลง เทพารักษ์นะครับ แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปอย่างเดียวนะครับไปในบางบ่อ ท่า SCT บางบ่อ ลงเทพารักษ์มานะครับ วิ่งเทพารักษ์ SCT นะครับ SCT ก็ <coughs> SCT บางบ่อ ก็อยู่เส้นปู่เจ้าอยู่เส้นอะไรนะเทพารักษ์นะครับวิ่งไปจนเลยนิคมบางพงบางพีไปโน่นเลยครับ จะอยู่ขวามือค่อนข้างไกลนะ ค่อนข้างไกลถ้าเป็นไล่เป็นบางนาก็น่าจะกมที่20กว่านะครับ อันนี้เราลง บางพลีสุขสวัสดิ์ที่เทพารักษ์นะครับเราก็วิ่งเส้นเทพารักษ์ยาวๆไป นะครับวิ่งไปจนถึงวงเวียนเทพารักษ์หรือสมัยนี้มันก็จะเป็นสี่แยก วงเวียนบางพลี เดี๋ยวนี้ก็คือสี่แยกบางพลีเคหะบางพลี นะ แล้วก็วิ่งไปจน อีกเลยไฟแดงตรงไปก็ขวามือนะก็จะเป็นท่าเรือ SCT บางบ่อซึ่งเขามี2ท่า ด้วยการแยกกันเป็นท่าตู้เปล่าแล้วก็ท่าตู้หนักนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราเอาตู้สินค้ามาลงเป็นท่าเราต้องเข้าในท่าตู้หนักนะครับแต่ถ้าเรามารับตู้เปล่ามาคืนตู้เปล่าเราต้องเลยเป็นนิดนึงเราก็จะไปในโซนของท่าตู้เปล่านะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศสักนิดนึง ของ SCT แล้วกันนะครับ ตรวจสภาพตู้หรือเซเวตู้นะครับ สองที่นะพอได้ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงตู้ได้เลยแล้วก็ออกได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกตำแหน่งเราแล้วนะครับว่ากองที่สอง เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีใบผ่านรปภนะแล้วก็ขากลับก็ใบผ่านบลพคืนเขาตรงข้ามเราน่าจะเป็นลานไดนามิก ST บางบ่อ ก็รวดเร็วอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปเอาตู้ที่เราฝากไว้ตั้งแต่วันก่อนนะครับไปบรรจุที่ปทุม ฝากไว้ที่ลาน ซากามิ ซากามิก็อยู่ แถวแถวบางนากม12ขาออกนะครับ ซากามิ ก็จะเป็นลานซากามินะครับ ก็จะแบ่งกัน2ลานฝั่งนี้ก็จะเป็นรถจอดฝั่งนี้เป็นลานฝากตู้ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ของเราน่าจะใบแถวๆนี้แหละจำเบอร์ตู้ไม่ได้นะเดี๋ยวหาใบคืนตู้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวใบฝากตู้ก่อน รถท็อปมายกตู้นะครับตู้นี้ก็จะเป็นงานเราที่จะต้องไปบรรจุวันนี้แหละแต่ว่าเรา ไปช่วยพี่อนนท์ก่อนนะเพราะว่า ตู้รถแกวิ่งไม่ทันรถเสียหรืออะไรสักอย่างนะครับก็เลย ได้ไปช่วยวิ่งรับตู้ที่ลานโชติเขารับฝากไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็ไปบรรจุที่สามพรานนะครับบรรจุเสร็จดีแต่ไปได้คิวแรกนะครับมีตู้ค่อนข้างหลายใบเลยนะถอยยาวๆเข้าบรรจุก็เสร็จอยู่ประมาณออกมาจากวันนั้นอะประมาณ 11 โมงนะครับตอนนี้บ่าย 2:30นะครับ ตอนแรกว่าจะไปคืนลาดกระบังก็เปลี่ยนเรือเปลี่ยนสถานที่คืนไปคืน SCT บางบ่อนะครับก็เราก็วิ่งไปคืน SCT บางบ่อเป็นตู้สั้นเอเย่นเอเวอร์กรีนนะครับก็จบไป1เที่ยว สำหรับ1วันวันนี้แล้วก็เราก็มีงานที่รับฝากไว้แล้วก็ไปงานของเรา ปกติอีกเที่ยวหนึ่งก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมีงานให้วน2เที่ยวนะครับเที่ยวนี้กว่าจะบรรจุกว่าจะอะไรเสร็จเย็นน่าจะมืดๆค่ำๆนะครับสำหรับปลายสัปดาห์วันเสาร์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยใครอยากให้ถ่ายคลิปประมาณไหนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ผมมาตอบทุกคอมเมนต์มาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้สุริยา พาบรรทุกพาเพื่อนๆไปวิ่งงานที่อำเภอสามพราน จบที่ SCT บางบ่อเจอกันคลิปหน้าครับสุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่หนาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย